นี่ครับหน้าบ้านถนนใหญ่ มีรถวิ่งมาเรื่อยๆ นี่คือบ้าน หน้าบ้านมีมะม่วงมะขาม กำลังต่อเติมทำร้านค้า เดี๋ยวอีกสัปดาห์หน้าของลงแล้วติดต่อแล้ว นี่เมื่อวานก่อกำแพง เดี๋ยวจะวางของวางปุ๋ย นี่ว่าทำร้านค้าทำตู้แช่ ทำประตูบานยืด ปิดปิดปิด
ปะปี
ของเต็มบ้าน ยกมายังไม่ได้เรียงให้เรียบร้อย มีห้องนอน ตีฝ้าตีกำแพงอยู่ ทำหลังคาเดี๋ยวตีฝ้าติดแอร์ แล้วก็ ปู ห้องนอนกลางมุ้ง มีมอเตอร์ไซค์3คัน ของรกหน่อย เดี๋ยวเรียงให้เรียบร้อย ปกติกว้าง บ้านคล้ายๆป้าลาน ห้องน้ำ บ้านมี2ชั้น ข้างบนเป็นที่กว้างโล่ง ไม่ได้ใช้ทำลาย นี่บ้าน ห้องครัว หลังบ้านนี่ที่อีก8ไร่นี่โรงวัว
พี่ก็เปิดประตูออกไปสิ
เปิดไม่ออก แป๊บหนึ่งครับ นี่ ลานซักล้าง นี่ทุ่งข้าวโพด หญ้า มีโรงเรือน ที่ไปถึงสุดนู่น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 เลย
ไปดูข้างบ้านหรือยัง นู่นเดินออกไปเดินออกไปเลย ใส่รองเท้าเดินออกไป
เดี๋ยวเท่านี้ก่อนเดี๋ยวไว้รีวิวเพิ่มครับ